ฉะนั้นเรากำลังเอาวัฒนธรรมของเรากลายเป็นวัฒนธรรมตะวันตก เพราะเมื่อก่อนเราไม่มีเงินแต่เราใช้วิธีวัฒนธรรมในการแลกเปลี่ยน เอากะปิไปแลกกับปลาเอาปลาไปแลกกับข้าวอะไรพวกนี้เราอยู่กันได้ แต่ตอนนี้เราก็เอาข้าวไปแลกกระดาษอย่างที่ว่า เอาปลาไปแลกกระดาษ เอาแผ่นดินไปแลกกระดาษเอาบ้านไปแลกกระดาษก็ได้ ซึ่งกลับมายังกินไม่ได้ยังไงไม่รู้ท่าไหน ทีนี้ถ้ายังจำเป็นต้องใช้กระดาษอยู่อันว่าก็ขอเสนอว่าเศรษฐศาสตร์นี้นะถ้ายังจำเป็นต้องใช้กระดาษอยู่ก็ควรจะเอากระดาษนั้นบริหารเอง อย่าเอากระดาษไปให้เขาบริหารหมดอันมาพูดอยู่เสมอว่า อนาคตน่ากลัวมากเลย เพราะตอนนี้เราเอา ที่ดินเนี่ยไปตีไว้กับธนาคารหมดแล้ว และธนาคารมันก็โยงไปธนาคารระดับโลก แล้วเดี๋ยวธนาคารมันล้ม อย่างปี 40 น่ะธนาคารล้มแต่ละธนาคารต่างชาติก็มาเทคโอเวอร์ไปหมด ซื้อกิจการไปหมด เพราะเงินเราก็ส่งไปเขาหมด ที่ดินก็ส่งไปเขาหมด แล้วเราจะอยู่กันอย่างไร กำลังว่าอันมาบอกว่ารัชกาลที่5ประกาศเรื่องทาสมานาน แต่เรากำลังจะย้อนยุคกลับไปเป็นทาส ยิ่งกว่ารัชกาลที่5อ้าวเดี๋ยวถามตรงนี้หน่อย ว่ารอ5ด้วยความห่วงใยสมัยใครลึกเป็นหนี้แล้วเอาลูกไปทำงานขัดดอกกันเนี่ย แต่ละหมู่บ้านของพวกเราเนี่ยยังมีไหมตอนนี้ ไปทำงานขัดดอกกันเนี่ยยังมีไหม มีไหม มีไหมเนี่ย ขอความร่วมมือหน่อย
<laughs> มีไปฝากไว้กับราชภัฏฝากไว้กับโน่นในกรุงเทพไม่ยอมกลับบ้านกันขัดดอกไว้ก่อน
อ้าวตอนนั้นเขาเอาเพียงแค่คนเดียวไปทำงานขัดดอกไว้แต่ตอนนี้เขาเอาทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกทั้งผัวทั้งเมียเอาหมดเลยทำงานขัดดอก
ครับ
สิ้นปีก็หาดอกไปคืนเขา ฝนจะตก น้ำจะท่วมไฟจะแล้ง ราคาพืชผลจะยังไงไปแล้วแต่ หาดอกไปคืนเขา ถ้าคืนไม่ได้เดี๋ยวก็ยึดที่ทำกิน กลายเป็นว่าเราเนี่ยเป็นทาสหนักสมัยนั้นยังมีทาสมีคุณธรรมนะป่วยยังดูแลนะ เห็นไหมในทุนอย่างนี้ยังดูแลแต่ตอนนี้ ป่วยก็คือไล่ออกยึดที่ ทาสแบบไม่มีคุณธรรมกลับมาอีก อันนี้น่าห่วง
ครับ
ฉะนั้นอาตมาก็เลยมามองไม่สามารถไปแก้ขบวนการของการจัดการทางเศรษฐศาสตร์แนวใหญ่ได้ อาตมาก็เลยหันมาจัดการเศรษฐศาสตร์ฐานราก ทดลองในหมู่บ้านแต่ละชุมชนไปตามกำลังของพวกเรา ตอนนี้กลุ่มไหนที่มีเงินเหลือใครเป็นหนี้ธนาคารเราให้กลุ่มของเรา ไปถ่ายออกเลย สมมติว่าอ้าว โยมไปเป็นหนี้ธนาคารอยู่แสนเนี่ยกลุ่มเหลือแสนเนี่ยให้กู้ที่แสนไปคืนเขาซะ
ดอกเบี้ยก็คิดต่ำกว่าเขา
แล้วถ้าธนาคารเขาคิด8เราคิด6ถ้าเขาคิด6เราคิด4ทำไมถึงเราต้องคิดอย่างนี้เราบอกว่า ก็ถ้าเอาเงินของเราเนี่ยไปฝากธนาคารมาให้75ตังค์แล้วเราก็ช่วยใครไม่ได้เอามาเสียที่นี่สิป่วยก็มาช่วยดูแลเขาแก่ก็มาช่วยเขาดีกว่า แล้วก็เงินของพวกเราตั้งมาช่วยเหลือกันเองแต่ตอนนี้เรากำลังเก็บเงินของคนจนไปช่วยคนรวยคือทฤษฎีของเศรษฐศาสตร์ตอนนี้สอนให้คนออม ออมได้เท่าไรก็เอาไปไว้ที่ธนาคารธนาคารเสร็จแล้วก็ปล่อยกลับมาให้เรากู้เอาที่ดินไว้ เสร็จแล้วรวมทุนของคนจนไปให้คนรวยจัดการแล้วเอาทรัพย์สินไปเขาด้วย นี่คือเศรษฐศาสตร์ตามที่เป็นจริงกันอยู่ณปัจจุบัน แต่มาบอกว่าวิธีนี้ไม่ใช่ทางรอดของพวกเรา ฉันเปลี่ยนใหม่เอาเงินของคนจนมาต้องปลดคนจนออกมาให้ได้
ทีนี้เรามาดูว่า มันหลอกจังไง เราประเทศไทยเราเนี่ยถ้าเชื่อในคำของหลักศาสนาพุทธเชื่อว่าอัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนถ้าเราเชื่อหลักนี้นะ ถ้าเราเชื่อ เรามาดูซิว่ามันจะพึ่งตัวเองได้ไหม ถ้าเชื่อเนี่ยจะไปเรียนเลยต่างประเทศ ไม่มีประเทศไหน จะมาแก้ปัญหาให้ประเทศไทยได้เพราะปัญหาทั่วโลก ไม่เหมือนประเทศไทยแม้แต่ประเทศเดียว ปัญหาทั่วโลกที่กำลังเกิดขึ้น คนตกงาน คนอดอยาก อาหารแพงนะคนตกงานเยอะมาก คนอดอยากเยอะมากอาหารแพงมากนั่นคือสิ่งที่โลกทั้งโลกเขากำลังเผชิญอยู่ แต่บ้านเรา งานเยอะไหมมองไปในงานเยอะไหม เยอะมากงานเต็มไปหมดเลยนี่ผมนั่งดูไผ่เนี่ยถ้าตอนกิ่งไผ่เนี่ยโอ้ ทุกคนเนี่ยคงไม่ได้กลับบ้านเลยสัก4-5 วันยังไม่หมดเลยนะเยอะมาก งานเยอะมาก แล้วอาหารเป็นยังไง โหล้นโลกเลยทำจนล้นโลกเลยจนนั่งปวดหัวเลยเพราะอาหารเราทำล้นโลกจะฆ่ากันตายเพราะอาหารล้นโลกประเทศไทยผลิตข้าวได้ใกล้เคียงกับอเมริกานะ ขายที่สุดได้มากที่สุดในโลก นะทำอาหารจนล้นโลกประเทศเล็กๆเนี่ยทำอาหารล้นโลก
สับปะรดจับ
เราก็เลยจะอดตายเพราะทำได้เยอะเกินไปสับปะรดก็เยอะก็เลยเททิ้งทุกอย่างเยอะเอาไปเทปิดถนนเททิ้งหมดเลยมันเยอะเกินเราก็เลยเดือดร้อนเหมือนคนอดอยากเห็นไหมเขาอดอยากจะตายเรามีเยอะเราจะตาย เนี่ยจะทำยังไงวะมันน่าจะแก้ยากกว่าเขาเนาะ ใช่ไหมเราเยอะเกินเลยไปเททิ้งเลยจะตายกันไอ้เขาอดอยากจะตายก็ไม่น่าแปลกนะเขาอดอยากแล้วจะอดตายเนี่ยไม่น่าแปลกนะ เพราะเราเยอะเกินแล้วของเราราคาถูกด้วย ไอ้ที่เราจะตายก็เพราะราคามันถูกเพราะเขาจะตายเพราะราคามันแพงเนี่ยไหนจะแก้ง่ายกว่ากัน ราคาถูกกับราคาแพงอันไหนจะแก้ง่ายปัญหาของคนเนี่ย นี่คือบอกว่าถ้าเราไปเรียนที่อื่นเขาจะเรียนว่าจะทำยังไงให้อาหารถูกลงจะทำยังไงให้ผลิตอาหารมากขึ้นดังนั้นเราไปเรียนที่อื่นเอามาใช้ไม่ได้ประเทศไทยมันเป็นปัญหาเฉพาะประเทศไทย ก็แสดงถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่าปัญหาเราจะไปเรียนที่อื่นไม่ได้เพราะมันต่างกัน และปัญหาเราเนี่ยที่มีอาหารมากมายเกินไปราคาถูกเกินไปแล้วเราจะอยู่ได้ยังไงวะ แล้วเราจะอยู่ได้ยังไงมันเยอะเกินอ่ะแล้วถูกด้วยแล้วจะอยู่ได้ยังไง นี่คือมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากถ้าเราพลิกวิธีคิดให้เห็นโอกาสของประเทศไทย แต่ตอนนี้ประเทศไทยกำลังมองหาโอกาส เข้าใจไหม คำว่าหาแปลว่ายังไม่เห็นนะฮะ หาอยู่นี่ไม่เห็นนะมันเป็นยังไงไม่เห็น ไม่เห็นว่าเอ๊ะประเทศไทยจะรอดยังไงอาหารเยอะเกินอาหารถูกเนี่ยไม่เห็นว่ามันจะรอดยังไง แต่ไม่กำลังหาโอกาสนี่ไม่รู้ว่าจะรอดยังไงแต่ถ้าเราเห็นโอกาสเราจะรอดทันทีโอ้ มันดีแล้วนี่อาหารเยอะเกินผลิตได้ง่ายเกินมันเยอะเกินอ่ะแสงแดดอาหารต่างๆมันดีแล้วอ่ะ เราจะเห็นโอกาสนั้นไหม แล้วเมื่อไหร่เราจะเห็นโอกาสตรงนี้ แล้วถ้าจะพูดก็เหมือนกันว่า เราเอาชีวิตไปห้อยกับระบบพอระบบเป็นอะไรเราจะตายกับมันด้วย อย่างเช่นทุกวันนี้เขาบอกโอ้ยเศรษฐกิจแย่ แล้วทำไมเราต้องแย่ตามมันด้วย ก็ช่างศีรษะมันดิใช่ไหม พูดเพราะอยู่กับพระ ผมก็ดูเมื่อวานเนี่ยมาผมเห็นหน่อไม้ตัวเนี้ยมันกำลังยืดขึ้นยืดขึ้น มาวันนี้มันยาวกว่าเก่าเอ๊ะไอ้ตรงนี้มันไม่ได้สนใจเรื่องเศรษฐกิจเลยนี่หว่า เศรษฐกิจเขาแย่ลงทำไมมันไม่หดลงทำไมมันยืดขึ้นมามันแปลกจริงๆว่ามันน่าจะหดลงตามเนาะ แต่ผลปรากฏว่ามันไม่หดลงตามมันขยับขึ้นเรื่อยต้นไม้ตรงทุกต้นก็โตขึ้นโตขึ้นโดยไม่ไปเกี่ยวกับเศรษฐกิจเลย เอ๊ะทำไมโลกมันเป็นคนละอย่างแต่ถ้าเรามาใช้โลกธรรมชาติตรงนี้เนี่ยเศรษฐกิจย่ำแย่เราก็โตขึ้นเศรษฐกิจย่ำแย่หน่อไม้ก็เราเพิ่มขึ้นเศรษฐกิจย่ำแย่ทุกอย่างเราดีขึ้นก็ช่างที่สามันปลายใช่ไหม ทำไมเราชีวิตไปห้อยใต้ระบบนั้นด้วยคือเรายังไม่อัตตาหิอัตโนนาโถเราอัตตาหิโอบามานาโถ โอ้แย่มากเลยบางคนอัตตาหิฮุนเซนนา